สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วนะครับทุกคน ก็อยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะครับทุกคน มาถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในข้างในนะครับทุกคน
สาธุ
อยู่ในอาการที่สงบนะครับ
อันนี้เป็นองค์พระมหามุนีนะครับปางเปิดโลกนะครับ ถัดมาองค์ทองก็จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่สดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญ ถัดมาก็จะเป็นอดีตเจ้าวาดวัดสระกำแพงใหญ่ พระเดชพระคุณเจ้าคุณปู่หลวงปู่เฟื่องสุภัทโทนะครับ
ขอพรเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปข้างนอกกันนะครับ ไปชมจุดต่อไปนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ขอพรนะครับว่าพรุ่งนี้จะไปทำงานเป็นวันแรกนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสระปลานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่รองเท้านะครับทุกคนแล้วก็ ไปเดินชมจุดต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 16:30 น.นะครับทุกคน คนก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับที่เราเดินมานะครับ ก็จะเป็นของใหญ่นะครับทุกคน ของใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนกันนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ทุกคนก็อาจจะมีหนาวบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ขอพรให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินชมจุดต่อไปนะครับ ส่วนจุดที่เราที่จะเห็นกันนะครับ ก็จะเป็น องค์พระใหญ่นะครับทุกคน หลวงปู่สวงสุภัทโทครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะครับทุกคน เพราะว่าข้างล่างก็จะมีถ้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ก็จะมีคำเตือนนะครับ กรุณาถอดรองเท้าก่อนนะครับ ทุกคน เราก็จะถอดรองเท้าแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิตังโก จังภาวิตันติเมภิกขเวโภเทอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นถ้ำเงินนะครับถ้ำประจำวันเกิดนะครับ ทุกคนก็คือ เราก็สามารถที่จะทำบุญนะครับ ทุกคนตามวันเกิดของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปขอพรได้ครับ เราไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปตรงที่เป็นปราสาทนะครับ ทุกคนไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองอีกครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับทุกคน อันนี้ก็คือตัวปราสาทนะครับ เราจะเดินไปที่ตัวปราสาทครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงปราสาทกันนะครับทุกคน นี่ก็คือทางเข้าปราสาทนะครับ เราก็จะเห็นรูปพญานาคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในกันนะครับทุกคน ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เพราะข้างในสวยงามมากเลยครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ นี่ก็คือทางที่เราจะเดินลงไปนะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เดินลงมาเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านในนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวนะครับ 1 กลุ่มนะครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะมาก็สามารถที่จะมาได้นะครับ มาขอพรแล้วก็มาเที่ยวได้นะครับ เพราะว่าเป็นปราสาทที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ อยู่ในตัวอำเภออุทุมพรพิสัยเลยครับทุกคน ก่อนที่เราจะกลับกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินไปถ่ายรูปกันนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่สวยงามมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมุมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นะครับทุกคน แล้วเราก็จะถ่ายรูปมุมนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปมุมนี้นะครับทุกคน เพราะว่าเป็นมุมไฮไลท์แล้วก็เป็นมุมที่สวยงามมากเลยครับทุกคน ขอพรเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ผมก็ขอจบภาพด้วยภาพวิดีโอนี้นะครับ ภายในของปราสาทสระกำแพงใหญ่ครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำงานนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอให้ผมมีความสุขแล้วก็หน้าที่การงานไปอย่างราบรื่นครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ทุกคนที่ได้มาขอพรแล้วก็ไหว้พระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองพรุ่งนี้ก็จะทำงานวันแรกนะครับ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำงานที่ใหม่ครับทุกคน ผมก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่จะอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถกันนะครับ ทุกคน รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ทุกคนที่จะต้องไปทำงานที่ใหม่นะครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกมีความสุขนะครับ ที่เราได้เปลี่ยนงานใหม่นะครับ ทุกคนเพราะว่าการที่เราทำงานที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ